ไปดูน้ำท่วมที่ภาคอีสานกันบ้างครับตอนนี้ที่จังหวัดอุบลราชธานีต้องอยู่กับน้ำเข้าสัปดาห์ที่สามแล้วเวลาพูดถึงอุบลราชธานีก็ต้องเกริ่นกันแบบนี้ย้ำกันแบบนี้อีกครั้งครับ ไม่ว่าฝนจะตกเพิ่มหรือไม่ยังไงอุบลก็วิกฤตเพราะเป็นพื้นที่ปลายน้ำทั้งน้ำชีน้ำมูลจะไหลมาบรรจบกันที่อำเภอวารินชำราบวันนี้แม้ไม่มีฝนตกเติมวารินชำราบก็วิกฤตระดับน้ำสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องครับบางพื้นที่แม้น้ำจะสูงแต่ชาวบ้านแต่พระ ก็ไม่อยากจะอพยพออกมาดังนั้นการช่วยเหลือก็ต้องเข้าไปครับ วัดเสนาวงศ์บ้านท่าบงมั่งอยู่ในเขตเทศบาลเมืองวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีนะครับจุดนี้ตั้งอยู่ติดริมแม่น้ำมูลตอนนี้น้ำท่วมกุฏิรวมไปถึงศาลาการประเรียนครับมีเพียงชั้นสองของกุฏิเจ้าอาวาสเท่านั้นที่น้ำยังไม่ท่วม พระทั้งหมดต้องมาจำวัดรวมกันที่นี่และวันนี้ทหารกรมทหารราบที่หกค่ายสรรพสิทธิประสงค์นำเข้ากล่องน้ำดื่มเวชภัณฑ์ไปถวายพระพร้อมกับตรวจวัดความดันโลหิตพระบางรูปนะครับเพราะว่า มีการเต้นของหัวใจผิดปกติคาดว่าน่าจะมาจากความกังวลขณะเดียวกันทหารก็นำอาหารน้ำดื่มยาไปมอบให้กับชาวบ้านที่บ้านท่าบงมั่งที่แม่น้ำแม้ว่าตอนนี้น้ำจะท่วมชั้นสองของบ้านแต่บางคนก็ไม่ยอมอพยพครับต้องอาศัยเพิงไม้เป็นที่หลับนอนแล้วก็เก็บสิ่งของขึ้นที่สูงเพราะต้องการที่จะดูแลทรัพย์สินของตัวเองไม่ให้สูญหาย
อีกจุดหนึ่งค่ะก็คือพื้นที่เศรษฐกิจในอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาตอนนี้ระดับน้ำยังท่วมสูงนะคะชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านเอื้ออาทรกว่า แปดร้อย ครัวเรือนเดือดร้อนค่ะต้องนั่งรถกระบะยกสูงเพื่อเข้าออกหมู่บ้านแบบนี้ นายปิยพัฒน์สายเมฆผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาทุ่งสำริดหรือเขื่อนพิมายเปิดเผยว่าลำน้ำมูลหน้าเขื่อนพิมายภายใน สามถึงห้า วันนี้ยังมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอีกค่ะเพราะว่ายังมีน้ำจากลำเชียงไกรไหลลงมาสมทบลงลำน้ำมูลอย่างต่อเนื่องซึ่งจะส่งผลกระทบต่อพื้นที่เศรษฐกิจในตัวเมืองพิมายอีกระยะหนึ่งค่ะ
อีกจุดหนึ่งครับ ไปดูที่ตำบลท่าหาดยาวอำเภอโพนทรายจังหวัดร้อยเอ็ด นี่เป็นภาพที่นักข่าวพลเมืองก็คือคนที่อยู่ในพื้นที่ครับส่งภาพให้กับไทย พี บี เอส บอกว่าบ้านเรือนกว่าสามร้อยหลังคาเรือนเนี่ยถูกน้ำมูลเอ่อท่วมกว่าสามสัปดาห์แล้วนี่ฮะชาวบ้านเนี่ยต้องต้อนโคกระบือที่เลี้ยงไว้เดินลุยน้ำน้ำเนี่ยท่วมสูงกว่าหนึ่งเมตรนะครับเอาไปไว้อีกหมู่บ้านหนึ่งส่วนความเป็นอยู่ชีวิตของคนในหมู่บ้านตอนนี้ก็ลำบากครับการใช้ห้องน้ำก็ลำบากขณะที่การเดินทางต้องใช้เรือเท่านั้นครับ
นอกจากจะต้องใช้ชีวิตอยู่กับน้ำอย่างยากลำบากแล้วนะคะสิ่งหนึ่งที่ชาวบ้านเป็นห่วงก็คือนาข้าวค่ะในพื้นที่ลุ่มน้ำชีลุ่มน้ำมูลที่ตอนนี้รับน้ำแล้วก็เสียหายอย่างหนักเกษตรกรคาดหวังว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะมีมาตรการช่วยเหลือเยียวยาค่ะ จังหวัดยโสธรเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่ชาวนาปลูกข้าวหอมมะลิตลอดหนึ่งเดือนที่ผ่านมาต้องพยายามลุยน้ำเกี่ยวข้าวก่อนจะถูกน้ำท่วมเสียหายทั้งหมดนะคะแต่บางส่วนก็ไม่สามารถเก็บเกี่ยวได้ทันเพราะว่าระดับน้ำสูงเกือบสองเมตรล่าสุดมีพื้นที่ถูกน้ำท่วมแล้วหกอำเภอนาข้าวเสียหายเกือบ แปดหมื่น ไร่ค่ะ
ส่วนที่จังหวัดร้อยเอ็ดครับเข้าสู่วันที่สี่แล้วนะครับที่ชาวบ้านในตำบลกู่กาสิงและตำบลเมืองบัวอำเภอเกษตรวิสัยช่วยกันซ่อมแซมพนังกั้นลำน้ำเสียวที่ขาดชำรุดแต่ยังไม่สามารถปิดกั้นกระแสน้ำได้ครับซึ่งหากไม่สามารถกันน้ำเอาไว้ได้มวลน้ำก็จะไหลท่วมนาข้าวหอมมะลิของเกษตรกรทั้งสามตำบลพื้นที่ไม่ต่ำกว่า สองหมื่นสามพัน ไร่นะครับก็อาจจะเสียหายและทั้งจังหวัดมีพื้นที่การเกษตรถูกน้ำท่วมแล้วกว่า สองแสน ไร่ครับ
มันไม่อยู่นะฮะ
อืม
เพราะว่ากระแสน้ำแรงก็เลยจะดำเนินการเกี่ยวข้องกับเรื่องการเปลี่ยนแปลงทางน้ำให้ลดกระแสของน้ำเนี่ย
เปลี่ยนยังไงครับเราเปลี่ยนทางน้ำเราเปลี่ยนยังไงครับนี่
เปลี่ยนกระแสทางน้ำไม่ให้น้ำที่ไหลเข้าที่นาของพี่น้องประชาชนเนี่ยไหลเชี่ยวแรงเกินไป
ไม่ใช่เราจะเปลี่ยนตรงนี้ยังไงครับเปลี่ยนเบนทางน้ำยังไง
โดยการก่อใช้หลักฮะ
อืม
ใช้หลักเสาไม้นะครับแล้วก็ ใช้กิ่งไม้นะครับ เป็นตัวผนัง ให้เปลี่ยนทางน้ำไปจากจุดที่มันขาด
อ๋อแล้วก็
แล้วจุดที่มันขาดก็จะได้เบาลงแล้วก็จะได้ลำเลียง
กัน
การ โถมดินนะครับที่บรรจุดินนะครับที่ทำ
ที่จังหวัดนครราชสีมาเริ่มวางแผนฟื้นฟูหลังน้ำท่วมนะคะหลังสำรวจแล้วว่ามีพื้นที่ได้รับผลกระทบ ยี่สิบสอง อำเภอพื้นที่การเกษตรเสียหายกว่า สองแสนสี่หมื่น ไร่และในจำนวนนี้เป็นนาข้าวกว่า แปดหมื่นห้าพัน ไร่ค่ะ ในภาพรวมถ้าไปดูรายงานสถานการณ์ภัยพิบัติด้านการเกษตรโดยศูนย์ติดตามและแก้ไขปัญหาภัยพิบัติด้านการเกษตรของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เมื่อวานนี้สรุปจนถึงเมื่อวานนะคะพบว่าน้ำท่วม ห้าสิบสี่ จังหวัดมีเกษตรกรได้รับผลกระทบแล้วมากกว่า ห้าแสน คนคิดเป็นพื้นที่ได้รับผลกระทบ สี่ ล้านไร่และเป็นพื้นที่ปลูกข้าวสูงถึง สองล้านเจ็ดแสน ไร่ค่ะ
ข้าวที่เสียหายไปสิ่งที่หนักใจคือหนี้สินครับ โฆษกธกสบอกว่าตอนนี้เริ่มจ่ายค่าสินไหมประกันภัยพืชผลทางการเกษตรไปแล้วจำนวน สามพัน รายนะครับคิดเป็นเงิน สามสิบสอง ล้านบาทแล้วก็ลงพื้นที่เข้าไปแก้ปัญหาหนี้สินให้กับเกษตรกรที่กำลังจะครบกำหนดชำระหนี้กว่า สองแสน ล้านบาทโดยลูกหนี้ สามารถขอยืดหนี้ได้นานขึ้นครับ
แต่อันนี้เราดูแล้วมันหนักก็คิดว่าไม่ไม่น่าจะเพียงพอนะครับในปีนี้เนี่ยเราก็เลยบอกว่าถ้าลูกค้าส่งชำระหนี้ ไม่น้อยกว่าร้อยละยี่สิบของดอกเบี้ยนะ แค่ของดอกเบี้ยถ้าเขามีดอกเบี้ยสมมติว่า หนึ่งหมื่น บาทเขาส่งแค่ สองพัน เนี่ยนะครับธนาคารเนี่ยดอกเบี้ยที่เอามาส่ง สองพัน เราไปตัดต้น พันหนึ่ง ตัดดอก พันหนึ่ง แล้วก็ยังให้เกษตรกรเนี่ยนะครับสามารถที่จะขยายเวลาชำระหนี้ไปอีกหนึ่งปีได้ ก็คือชำระนิดหน่อยได้นะครับตามความแต่อันนี้ต้องดูเป็นรายๆไปนะครับตามความเดือดร้อนเสียหายของของเกษตรกร
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีสั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเตรียมลงพื้นที่สำรวจความเสียหายนะคะและเตรียมงบประมาณเอาไว้ สองหมื่นสามพัน ล้านบาทเพื่อเยียวยาในขั้นต้นค่ะ
มาดูยอดการเคลมประกันภัยจากความเสียหายสถานการณ์น้ำท่วมกันบ้างนะครับตอนนี้ยอดเคลมประกันเนี่ยสูงมากกว่าห้าร้อยล้านบาทแล้วครับ สถานการณ์น้ำท่วมครอบคลุมพื้นที่ ยี่สิบหก จังหวัดทั่วประเทศนะครับนายอานนท์วังวสุนายกสมาคมประกันวินาศภัยไทยบอกว่าตอนนี้บริษัทประกันจ่ายเงินชดเชยค่าสินไหมกรณีเสียหายจากน้ำท่วมไปแล้วไม่น้อยกว่าห้าร้อยล้านบาทส่วนใหญ่เป็นการจ่ายค่าสินไหมรถยนต์ที่ถูกน้ำท่วมจำนวน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คันครับคิดเป็นเงิน สี่ร้อย ล้านบาทภาคธุรกิจและโรงงาน หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านบาทบ้านเรือนที่ประสบภัยน้ำท่วมอีก สามสิบห้า ล้านบาท สมาคมประกันวินาศภัยคาดว่าความเสียหายจากสถานการณ์น้ำท่วมจะเพิ่มสูงในเดือนตุลาคมนี้ครับหลังประเมินสถานการณ์น้ำท่วมอย่างรุนแรงและกระจายหลายพื้นที่แต่ยืนยันนะครับว่าบริษัทประกันวินาศภัยยังมีสภาพคล่องเพียงพอต่อการจ่ายค่าสินไหมตามเงื่อนไขกรมธรรม์แม้เพิ่งผ่านวิกฤตการจ่ายสินไหมเจอจ่ายจบครับ